สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องปุ๋ยจริงปุ๋ยปลอมและก็การตรวจสอบปุ๋ยนะครับ ผมก็ได้หาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ต ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนา และก็ เกษตรกรทั่วๆไปนะครับ ซึ่งช่วงนี้ราคาปุ๋ยมันแพง บางบริษัทก็ฉวยโอกาสครับ เดี๋ยวผมจะเกริ่นๆก่อนนะครับ จากการที่ประเทศไทยยังผลิตปุ๋ยเคมีในปริมาณไม่เพียงพอต่อการใช้ จึงต้องสั่งปุ๋ยจากต่างประเทศมาจำหน่าย หรือมาผสมเป็นปุ๋ยสูตรผสมต่างๆทำให้ปุ๋ยเคมีมีราคาแพง อีกทั้งปุ๋ยเคมีมีสีสันและลักษณะเม็ดปุ๋ยแตกต่าง กันไปหลายแบบไม่สามารถสังเกตได้ว่า มีธาตุอาหารอยู่หรือไม่ ทำให้มีผู้ผลิตปุ๋ยปลอม ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ไม่มีธาตุอาหารเลย หรือผลิตปุ๋ยที่ด้อยมาตรฐาน ซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีปริมาณธาตุอาหารไม่ตรงตามสูตรปุ๋ยและโดยปกติจะมีปริมาณน้อยกว่าตัวเลขในสูตรปุ๋ยมากนะครับ ถ้าหากว่าเราจะพิจารณาว่าปุ๋ยเคมีมันเป็นปุ๋ยปลอมปุ๋ยด้อยมาตรฐานเนี่ยเราไม่สามารถสังเกตได้จากสีกลิ่นรูปร่างและลักษณะของเม็ดปุ๋ยครับ เพราะว่าการตรวจสอบเนี่ยต้องเข้าห้องปฏิบัติการ เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับนี่แต่วิธีเนี่ยเป็น วิธีการที่ยุ่งยาก ใช้เครื่องมือราคาแพงแล้วก็ใช้นักวิชาการที่มีความชำนาญงาน แล้วก็ใช้เวลานานแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการวิเคราะห์เนี่ยแพงแต่ว่าผลออกมาเนี่ย ผลออกมาละเอียดถูกต้องดีนะครับ เป็นการตรวจสอบ ที่ละเอียด วิธีที่2คือการตรวจสอบแบบรวดเร็วเป็นวิธีทางเคมีที่ดัดแปลงให้ง่ายขึ้น ใช้เวลาน้อยเกษตรกรสามารถตรวจสอบเองได้ และค่าใช้จ่ายถูกกว่ามาก แต่อย่างไรก็ตามวิธีนี้จะไม่ละเอียดเท่าวิธีที่1นะครับ เราจะมาดู การตรวจสอบปุ๋ยเคมีเนี่ย โดยวิธีการนำปุ๋ยเคมีไปละลายน้ำเพื่อให้ทราบว่าเป็นปุ๋ยเคมีปลอมหรือไม่นั้นไม่สามารถตรวจสอบด้วยวิธีนี้ ได้เสมอนะครับ เพราะว่าการผลิตปุ๋ยเคมีผสมชนิดเม็ดสูตรต่างๆนั่นนะผู้ผลิต จำเป็นต้องใส่สารตัวเติม หรือฟิลเลอร์นะครับลงไปด้วยเพื่อให้ได้สูตรตรงตามความต้องการ สารตัวเติมที่นิยมใช้ก็ได้แก่พวกดินขาวดินเหนียวแคโอลินบางกรณีผู้ผลิตอาจใช้ไซลอนเป็นสารตัวเติมด้วย การใส่สารตัวเติมฟิลเลอร์นอกจาก จะได้ครบสูตรให้สูตรตามความต้องการแล้วยังช่วยให้การจับตัวของเนื้อปุ๋ยและเม็ดปุ๋ยนี่ไม่จับตัวกัน เป็นก้อนครับเช่นปุ๋ยสูตร15 15 15เนี่ย จำนวน100กิโลนี่จะมีธาตุอาหารไนโตรเจน15กิโลฟอสฟอรัส15กิโลกรัมโพแทสเซียม15กิโลกรัม รวมจำนวนธาตุอาหารทั้งหมดก็45กิโลกรัมที่เหลืออีก55กิโลกรัมก็จะเป็นสารตัวเติมฟิลเลอร์ ที่ใส่ลงไปในเนื้อธาตุปุ๋ย ให้ได้สูตรตามความต้องการ การที่เกษตรกรเข้าใจว่านำปุ๋ยไปละลายน้ำแล้วมันมีกรดมีทรายลงมาเนี่ย เป็นปุ๋ยปลอมแต่ว่านี้ไม่ใช่นะครับ ดังที่กล่าวไปแล้วคือเขาจะใส่สารตัวเติมผมก็เคยเจอครับตัวนี้ ไปละลายน้ำหยดแล้วมันออกมาเป็นทรายเนี่ย มาดูการตรวจสอบง่ายๆนะครับ ก็คือการตรวจสอบปุ๋ยเคมีว่าปุ๋ยจริงปุ๋ยปลอมเนี่ยก็คือ การหยดน้ำปูนใสลงในเม็ดปุ๋ยนะครับ หยดน้ำปูนใสลงในเม็ดปุ๋ยเคมีและสังเกตปฏิกิริยาจะทราบผลทันที ถ้าได้กลิ่นฉุนก็สันนิษฐานได้ว่าปุ๋ยเคมีนั้นเป็นปุ๋ยแท้ เนื่องจากสารละลายน้ำปูนใสทำปฏิกิริยากับปุ๋ยไนโตรเจนในรูปแอมโมเนียนะครับ มันจึงได้กลิ่นฉุนๆซึ่งตรวจสอบปุ๋ยเคมีไนโตรเจนได้ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ แต่ในกรณีของปุ๋ยไนโตรเจนในรูปยูเรียน้ำปูนใสจะไม่ทำปฏิกิริยา กับปุ๋ยยูเรียก็จะไม่ได้กลิ่นฉุนแอมโมเนียอย่างไรก็ตาม การตรวจสอบปุ๋ยเคมีด้วยน้ำปูนใสเป็นการตรวจสอบเพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะครับนี่ ที่ทำให้เราทราบว่าปุ๋ยเคมีนั้น มีธาตุอาหารพืชไนโตรเจนอยู่ แต่เราไม่สามารถทราบได้ว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่ จากการตรวจสอบ ที่ได้ผลชัดเจนถูกต้องแม่นยำจำเป็นต้องเข้าห้องปฏิบัติการนะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบของ เรา ชาวเกษตรกรธรรมดาว่าเป็นปุ๋ยจริงปุ๋ยปลอม แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีธาตุอาหารเท่าไหร่อย่างเขาเขียน15 15 15เนี่ย เราไม่สามารถตรวจสอบว่ามันมี ธาตุเท่านั้นจริงหรือเปล่า แต่เราตรวจสอบแค่ว่ามันเป็นปุ๋ยจริงปุ๋ยปลอม วันนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ